คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนมาดูวิธีทำตัว calendar นะคะ หรือว่าตัวปฎิทินใน Excel แบบที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็ให้เรานะคะเข้าไปตรงไฟล์ แล้วก็ถ้าหน้า Home นะคะมีให้เลือกตรงนี้เลย แล้วก็สามารถกดตรง More Template ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติของใครไม่ขึ้น เราก็มากดตรง New ตรงนี้นะคะ มันก็จะมี template หลายอย่างให้เราเลือกเลยค่ะ แต่เราก็จะไปหาที่ปฏิทินนะ ถ้าเราอยากจะหาเฉพาะปฏิทินอย่างเดียวเลย เราก็สามารถมากดเลือกตรงนี้ได้ แล้วตัว template ทั้งหมดที่ขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็นแต่ปฏิทินทั้งหมดเลย เราก็สามารถเลือกดูอันที่เราอยากใช้นะคะ บางอันมันอาจจะมีเป็นปฏิทินที่เป็นรายเดือนแบบนี้
หรือบางอันนะคะมันก็จะเป็นปฏิทินที่โชว์ให้เห็นทั้งปีแบบนี้เลยนะคะ
เราสามารถกดเข้าไปดูได้ มันก็จะมีเป็น preview แบบนี้ให้เราดูก่อนนะคะ ว่าหน้าตามันจะมาเป็นแบบไหน แต่อันนี้สมมติเราอยากได้อันที่เป็นทีละเดือนเนาะ สมมติว่าเราชอบอันนี้นะคะ พอคลิกเข้าไปมันก็อาจจะมีรายละเอียดตรงนี้ให้เราอ่านนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าใช้แค่สายตาดูก็พอจะรู้แล้วว่ามีอะไรเนาะ แล้วเรานะคะก็กด create ได้เลยถ้าสมมติเราชอบตัวปฏิทินอันนี้แล้วนะคะ พอคลิกเสร็จนี่มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งความเจ๋งของปฏิทินอันนี้นะ มันจะให้เราประหยัดเวลามากเลย เพราะเราไม่ต้องมานั่งเขียนวันที่เองเนาะ อย่างอันนี้มันขึ้นต้นด้วยเดือนสิงหานะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นตามเดือนแรกที่เราต้องการได้เลย อย่างสังเกตดูนะคะ อันนี้พอเรากดนะคะ เราเลื่อนขึ้นมาเอาเป็นเดือนมกราเนาะ นี่ตัววันที่นะคะ มันจะอัปเดตอัตโนมัติตามเดือนนั้นๆเลยนะคะ อย่างสมมติอันนี้เป็นเดือน 1 ของปี 2024 เนาะ ลองมาดูปฏิทินอันนี้กันนะคะ เห็นไหมเอ่ยวันที่ 1 นะคะ เริ่มเป็นวันจันทร์ก็ถูกต้องนะคะ สมมติว่าเราลองเปลี่ยนนะคะ เป็นเดือนกุมภานี่วันที่ 1 นะคะ เริ่มวันพฤหัสนะคะ ลองมาดูตัวปฏิทินอันนี้ นี่นะคะ วันที่ 1 เริ่มวันพฤหัสมันก็ถูกต้องเนาะ ก็คือมันจะอัปเดตให้เรานะคะ อัตโนมัติแบบนี้เลย แล้วมันก็จะรันนะคะ เป็นไซเคิลไปปีหนึ่ง สมมุติอันนี้มันเริ่มที่กุมภาเนาะ มันก็จะจบนะคะ เดือนสุดท้ายของมันนี้ที่มกราแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเราเริ่มที่มกรา มันก็จะจบที่ธันวาเนาะ นี่เราก็ลองไปดูเดือนสุดท้าย นี่แบบนี้นะคะ ก็เป็นการสร้างปฏิทินที่ง่ายสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าสีของเทมเพลตอันนี้อาจจะไม่ถูกใจและอยากจะปรับแต่งนิดหน่อยก็ทำได้นะคะ ให้เข้าไปตรง Page Layout ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือก Color ตรงนี้ได้ค่ะ หรือว่ามาเลือกธีมตรงนี้นะคะ ก็ลองคลิกๆดูว่า โอเค สมมติชอบแบบนี้ มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะคะ ก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็มาลองเลือกได้เลยค่ะ สมมติเราแฮปปี้กับธีมนี้แหละ ในเทมเพลตปฏิทินบางอย่างที่เราเลือกขึ้นมา มันอาจจะมีข้อมูลบางอย่างอยู่ในนั้นเนาะ ถ้ามันไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ เราก็สามารถแค่ลบทิ้งมันไปได้เลยนะคะ แล้วเวลาปฏิทินพวกนี้มันจะชอบมีช่องข้างล่างให้เรานะคะ สามารถพิมพ์ข้อมูลที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ ก็ค่อนข้าง user friendly มากๆ ถ้าเราต้องการจะพิมพ์สมมุติเราอยากจะมีวันที่เราเรียนหนังสือแบบนี้นะคะ แล้วเราอยากจะ copy แล้วแค่กด Ctrl C นะคะ ไปวางวันอื่นที่เรามีเรียนหนังสือได้เลยแบบนี้ค่ะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าโอเค เวลาเราใส่อะไรแบบนี้แล้วมันอาจจะมองไม่ชัดเนาะ เราสามารถที่จะทำให้มันเห็นได้ง่ายขึ้นด้วยการไป ตั้งเป็น conditional formatting นะคะ สมมุติเรานะคะต้องการจะให้มี list นะคะของ study อ่ะ แล้วก็อาจจะมี exercise แล้วก็อาจจะมี party อ่ะ สมมติเรามี 3 อย่างแบบนี้ เราก็ให้เรากดนะคะ คลุมทั้งหมดแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปตรงหน้า home แล้วก็มากด conditional formatting ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น highlight cell rule นะคะ แล้วก็ text that contains ค่ะ เลือกเลย แล้วสมมติอันนี้เราต้องการให้เป็นคำว่า study ก็พิมพ์เข้าไปนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกสีตรงนี้ได้เลย สมมติเราจะเอาเป็นสีแดง อ่ะ กดโอเคนะคะ แล้วอย่างนี้มันคลุมอยู่แล้วเนาะ เราไม่จำเป็นต้องคลุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากจะเพิ่ม condition อื่นไปเลย เราก็สามารถคลิกได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเหมือนเดิมค่ะ text that contain นะคะ แล้วก็ exercise นี่เราอาจจะเลือกใหม่เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ กดโอเค อ่ะ สมมุตินะคะ ถ้าตัว party นะคะ เราอยากจะให้มันเป็นรูปแบบที่เราเลือกเองนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกลงมาข้างล่างสุดตรงนี้ เลือกเป็น custom format นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ มันก็จะให้เราเลือกหมดเลยค่ะ ว่าเราอยากได้ border ยังไง fill ยังไง ตามความต้องการเลย สมมติเราต้องการให้มี outline ด้วยนะคะ แล้วก็สมมติ fill เป็นสีมินนี้แล้วกันเนาะ อาจจะ pattern style มีเป็นจุดๆด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็กดโอเคได้เลย อย่างอันนี้เรา custom แล้วเราก็ใส่คำว่า party แล้วก็กดโอเค นี่เห็นไหมมันก็จะเป็น pattern แบบที่เราเลือกเมื่อกี้นะคะ ซึ่งพอเราใส่ conditional formatting แบบนี้แล้ว เมื่อไหร่ที่เราพิมพ์คำพวกนี้เข้าไปในปฏิทินเรานะคะ มันก็จะขึ้นเป็น format ตามที่เราเลือกไว้เนาะ มันก็จะทำให้ดูง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วปฏิทินพวกนี้นะคะ มันเจ๋งกว่านั้นอีกก็คือมันอยู่ในฟอร์มที่สามารถปริ้นได้เลยนะคะ ถ้าเราจะไป print preview shortcut เนาะ เราสามารถกด Ctrl P ได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย มันก็จะปริ้นอยู่ในหนึ่งหน้าแบบนี้เลยค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ